นักกอล์ฟ senior ที่อยากพัฒนาเกมกอล์ฟดูคลิปนี้ สวัสดีครับ proit เองนะครับ วันนี้มีคำถามเข้ามาจากเพื่อนคุณพ่อเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามีแฟนคลับหลายคนที่ติดตามชมอยู่ แล้วก็เป็นนักกอล์ฟ senior แล้วนะครับ อยากจะรู้ว่าวิธีพัฒนาเกมกอล์ฟควรจะทำอย่างไรบ้าง แน่นอนครับว่าเมื่ออายุเรามากขึ้นนะครับ สิ่งที่มันตามมาก็คือร่างกายเรามันมีความยืดหยุ่นน้อยลง มันมี limitation มันมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างที่ร่างกายเรามันเปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งที่แน่นอนความเป็นนักกอล์ฟมันยังอยากได้อยู่ก็คือมันยังอยากตีดีอยู่ มันยังอยากตีได้ระยะอยู่ แล้วจะทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาหาคำตอบกัน นะฮะนักกอล์ฟ senior ส่วนมากสิ่งที่ขาดไปก็คือความยืดหยุ่น ความสามารถในการหมุน การ turn การสวิง การสร้าง speed เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อชดเชยทำให้เราสามารถหมุนทำให้เราสามารถสร้างแรงทำให้เราสามารถตีได้ตรงและให้ลูกมันวิ่งมากขึ้นนะครับอ่ะทำให้เราหมุนได้มากขึ้นก่อนนะครับ อย่างแรกนักกอล์ฟ senior เมื่อมีความยืดหยุ่นน้อยลง เราก็มักจะ มีข้อจำกัดเราอาจจะขึ้นไม้ได้สุดแค่อึ๊บแค่นี้ติดละอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้เรา ขึ้นไปได้สุด เหมือนตอนที่เรายังวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่นะครับทำให้เราสามารถสร้างแรงถูกไหมฮะคือถ้าเราขึ้นไม้มาสั้นเนี่ยมันก็โอ้โหยิ่งเป็นโอกาสยากเลยที่จะทำให้เรา สร้างแรงลงไปตีลูก เพราะว่าความสามารถในการยืดหยุ่นร่างกายเราก็ไม่ดีอยู่แล้วนะฮะเราต้องการระยะเวลาเราต้องการเส้นทางเพื่อสร้างแรงให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหมุนคุณจะต้อง turn คุณจะต้องขึ้นไม้ให้มันมากขึ้น สิ่งที่มัน limit อยู่ก็คือว่าข้อสะโพกของเราเนี่ยมันไม่สามารถ เคลื่อนที่ได้ถูกไหมฮะเนี่ยข้อสะโพกเนี่ยมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนเดิม นะฮะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้อง set up เพื่อที่จะสามารถให้ข้อสะโพกขวาของเราเนี่ยมันหมุนได้มากขึ้นนะเนี่ยสะโพกขวามันสามารถเปิดได้มากขึ้น เปิดได้มากขึ้นทำยังไงดีนะฮะสิ่งที่ควรทำก็คืออันที่หนึ่งผมอยากจะให้ set up เท้าขวานั้น drop ลงมาต่ำกว่าเท้าซ้ายนะครับแล้วก็แบะปลายเท้าขวาออกนะฮะมองจากกล้องมุมหน้านี่จะเห็นคือแบะปลายเท้าขวาออกนิดนึงนะครับปลายเท้าซ้ายอาจจะแบะออกด้วยนะครับเพื่อให้เราสามารถยืนจบวงได้นะครับพอเรา drop ปลายเท้าขวาลงแล้วก็เปิดเนี่ยมันสามารถทำให้เราโอ้โหมีพื้นที่มากเลยที่ทำให้เราสามารถ หมุนตัวมากขึ้นถูกไหมฮะเราสามารถหมุนตัวเพิ่มมากขึ้นได้ นะฮะสิ่งที่มันอาจจะต้องปล่อยไปเพิ่มขึ้นเพื่อทำให้เราหมุนตัวมากขึ้นก็คือข้อเท้ากับคอถูกไหมฮะบางทีเนี่ยเรายึดติดกับข้อเท้าซ้ายเกินไปว่าเฮ้ยต้องอยู่กับพื้น สุดละ ไปต่อไม่ได้ละ แต่สังเกตนักกอล์ฟ senior หลากหลายคนในทัวร์นะเออร์นี่เอลส์เอยตอนนี้เฟดคัปเปิลเอยนะฮะ ก็สามารถที่จะ ปล่อยส้นเท้าซ้ายให้มัน ลิฟต์ขึ้นหรือยกขึ้นได้ เพื่อทำให้เราสามารถ หมุนตัวได้มากขึ้น นะครับ ลองนึกสภาพดูนะฮะ สมมุติเราจะหยิบของสูงๆที่หนึ่ง เราก็จะเอื้อมมือไปหยิบก่อน พอเราหยิบไม่ถึงสิ่งที่เราควรทำคืออะไรฮะ เราก็ต้อง เขย่งถูกไหมฮะ เราก็ต้อง เขย่งเพื่อที่จะหยิบ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน เราก็ควรจะปล่อยให้ร่างกายเราเนี่ย ขึ้นไปให้เกือบสุดก่อน พอมันไปไม่ได้แล้ว โอเค เราปล่อยให้ข้อเท้าซ้ายยกได้ นะครับ เราสามารถ ปล่อยให้ข้อเท้าซ้ายยกขึ้นได้ เพื่อให้ตัวมันหมุน เพื่อเราสร้างพื้นที่ที่จะ สร้างแรงลงมาตี นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ผมพูดไปในเรื่องของการหมุนตัวนะครับ ก็คือสายตาคอ ถ้ามีโปรคนไหนเดินมาบอกคุณนะฮะที่คุณเป็นนักกอล์ฟ senior แล้ว หรือว่าคุณรู้ว่าร่างกายคุณไม่มีความยืดหยุ่นพอเนี่ย หน้าต้องนิ่ง ตามองลูก คุณเดินออกเลยนะฮะ เพราะว่าเขาไม่รู้ความจำกัดของร่างกายของคุณ นะครับ สิ่งที่สำคัญคือตามองลูกจริง นะครับ แต่ว่าหน้าไม่จำเป็นต้องนิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าหน้านิ่งปุ๊บ มันจะไม่สามารถทำให้เรา turn หรือว่าหมุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอาจจะแนะนำนะครับ นอกจาก drop เท้าขวาแล้ว เวลา set up เนี่ยนะฮะ เราจะ set up คอให้เอียงไปทางขวาเล็กน้อยลักษณะนี้ ใช้ตาซ้ายมองลูก ใช้ตาซ้ายมองลูก มันจะทำอะไรฮะ มันจะช่วยทำให้เราสามารถ หมุนตัวได้มากขึ้น แล้วเวลาขึ้นมานะฮะ คุณก็สามารถ turn ตัวได้มากขึ้น คุณสามารถบิดคอมาได้มากขึ้น เพื่อทำให้ตัวมันสามารถ turn ได้ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะช่วยนะทำให้เราสามารถชดเชย ทำให้ร่างกายเราสามารถหมุนตัวได้มากขึ้น พอเราหมุนตัว สร้าง backswing ได้ มากขึ้นแล้ว เหมือนตอนที่เรายังหนุ่มแล้วนะครับ คราวนี้ ก็เป็นส่วนที่เราจะต้อง เพิ่มแรงเข้าไปหาลูก คราวนี้เนี่ยด้วยความที่ผมให้ drop เท้าขวาลงฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเป็นความยากนิดหนึ่งที่ทำให้เรา หมุน follow through แล้วก็จบถ่ายน้ำหนักนะครับ เพราะว่าพอเท้าขวามันอยู่ต่ำกว่าเนี่ยสะโพกซ้ายเนี่ยมันไม่สามารถ มันยากที่มันจะ turn ที่มันจะ spin หมุนออกไปถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นวัยรุ่นหนุ่มๆนะเขาจะ turn สะโพกเยอะๆถูกไหมฮะขาซ้ายเหยียด ถูกไหมฮะ turn สะโพกเยอะๆขาซ้ายเหยียดลักษณะนี้ แต่พอเราเอา drop เท้าขวาไปเนี่ยโอ้โห สะโพกมันไปไม่ได้แล้วมันติดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องช่วยขึ้นมาเนี่ยคือ เรื่องของการ release นะคือการปล่อยไม้ ผมเคยพูดเรื่องการ release ไปแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ย อยากจะแนะนำเป็น body release แต่ว่าในกรณี senior เนี่ยผมพูดจริงว่ามันยากนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปพอ drop เท้าขวาเพราะเราต้องชดเชยนี่ถูกไหมฮะคราวนี้เนี่ยมันยากที่เราจะหมุนตัวเพราะมันติดสะโพกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะช่วยคือคุณต้องใช้ hand release แล้วคราวนี้นะคุณจะต้องใช้ hand release แล้วแต่ release ยังไงนะครับผมไม่อยากจะให้ release แบบนี้ ไม่อยากจะให้ release แบบที่ถุงมือซ้ายอยู่ข้างบนมือขวาหน้าไม้เปิดลักษณะนี้ไม่เอาผมอยากให้คุณ release แบบพลิกข้อมือแบบนี้ให้มือขวาไปอยู่ทับมือซ้ายนะไปอยู่ทับถุงมือซ้ายอย่าให้ถุงมือซ้ายอยู่ด้านบนลักษณะนี้คุณต้องเหมือนถ้าโปรสมัยก่อนสอนเขาเรียก snap ถูกไหมคุณต้อง snap คุณต้องพลิกหลังมือซ้ายนะคุณลองดูนะพลิกโลโก้ถุงมือนะโลโก้ถุงมือปุ๊บพลิกกลับไปข้างหลังพลิกโลโก้ถุงมืออย่าให้มีการพับของข้อมือแบบนี้นะพลิกโลโก้ถุงมือลักษณะนี้นะครับถ้าดูที่หน้าไม้นะครับจะรู้สึกว่าหน้าไม้มันคว่ำลงลักษณะนี้นะปุ๊บคว่ำลงลักษณะนี้นะคว่ำลงที่พื้นนะครับอย่าให้หน้าไม้หงายออกนะครับลักษณะนี้โอเคลองทำดูนะฮะทบทวนกันนิดหนึ่งจรดลูกเหมือนเดิมอย่าให้ลูกอยู่ขวาเป็นขาดนะครับให้ลูกอยู่กลางเท้าเสมอหรือว่าถ้าเป็นเหล็กยาวก็ให้อยู่ค่อนไปทางซ้ายนะครับ drop เท้าขวาลงเปิดปลายเท้าขวาเปิดปลายเท้าซ้ายได้เล็กน้อยนะครับเพิ่มพื้นที่ในการหมุนนะครับปล่อยให้เท้าซ้ายยกขึ้นได้หมุนคอและตอนลงมาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไม้มันสามารถลงมา drop มาในมุมที่ inside ได้แล้วคุณจะตีลูก draw นะคนนักกอล์ฟ senior เนี่ยต้องการตีลูกให้มันวิ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลูก draw เนี่ยจะช่วยได้เยอะนะครับลองดูนะฮะปึ๊บปล่อยให้ turn ปล่อยลงมา release ข้อมือนะครับ release ข้อมือพลิกหน้าไม้นะครับเริ่มจากเบาๆ turn ขึ้นลักษณะนี้นะครับอาจจะไม่ต้องจบได้เต็มวงอะไรขนาดนั้นแม้กระทั่งคุณตี driver ก็อาจจะไม่ต้องจบเต็มวงแต่ว่ามันจะช่วยทำให้เกิด hook spin ถูกไหมเกิด hook spin ลูกจะวิ่งมากขึ้นสำหรับนักกอล์ฟ senior นะฮะ drop เท้าขวาเล็กน้อยหรือแล้วแต่ความจำกัดของแต่ละคนนะครับปล่อยข้อเท้าซ้ายให้ยกปล่อยคอให้หมุน release ข้อมือลักษณะประมาณนี้อีกทีนะครับเบาๆพยายาม turn ปล่อยสะโพกขวาให้ turn กลับมาให้ได้อย่าให้สะโพกขวามัน bump มาด้านข้างให้กระเป๋ากางเกงเนี่ยมันหมุนไปข้างหลังให้ได้นะครับคุณจะเพิ่มการขึ้นและการสร้างแรงได้มากขึ้นนะครับหมุนคอ snap รู้เลยว่าลูก draw แน่ๆนะครับลูกแบบ draw แน่ๆพอลูก draw ปุ๊บลูกจะวิ่งมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เราจะช่วยชดเชยและทำให้เราเหมือนเอาความหนุ่มกลับมาได้มากขึ้น คือระยะเราอาจจะไม่เสียนะครับ อันนี้คือเรื่องของการพัฒนาวงสวิง แต่ว่าแน่นอนเกมกอล์ฟมันไม่ได้มีแค่วงสวิงอย่างเดียว สิ่งที่ผมจะแนะนำต่อก็คือ คุณอาจจะต้องปรับอุปกรณ์ ให้มันเหมาะสมมากขึ้น ให้มันง่ายมากขึ้น ให้กับสมกับวัยและฐานะที่เรามีเมื่อเราแก่โตขึ้นไปนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้เป็นเคล็ดลับเลยนะฮะ คือ นักกอล์ฟ senior ควรจะเล่นลูกสั้นให้ดี นะครับ ควรจะฝึกลูกสั้นให้ดีมากๆนะครับ ผมเนี่ย แอบติดเวจมาเหมือนกัน คือผมเนี่ยมีผู้ใหญ่ที่เคารพหลายท่านนะฮะที่ยังตีกอล์ฟดีอยู่ และบางทีเนี่ยกดดันแม้กระทั่งเราเอง คือ ท่านทั้งหลายเนี่ยเวลา ไปออกรอบตีกอล์ฟเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยตีพาร์สี่เนี่ย2ไม่ถึงหรอกไปอยู่ข้างๆแล้ว ก็ใช้เทคนิคเดียวกันขึ้นไม้ได้เยอะขึ้นนะฮะหมุนตัวได้มากขึ้น ระยะก็อาจจะยังไม่ถึงอยู่ แต่ลูกสั้นท่านดีมากนะฮะลูกสั้นก็คือ บางทีเนี่ยชิปไป give chip ไป par ไอเราเอง putt เบอร์ดี้อยู่ไกลบางทีกดดัน เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆสำหรับนักกอล์ฟ senior นะครับคือลูกสั้นทั้งเรื่องชิป putt ระเบิดทรายนะครับผมมีทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านบนแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามชมกันต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาวงสวิงกอล์ฟหรือการพัฒนาเกมกอล์ฟของนักกอล์ฟ senior ไม่จำเป็นต้องเป็นวงสวิงอย่างเดียว วงสวิงผมให้ trick ไปแล้ว แต่อย่าลืมฝึกซ้อมลูกสั้นสำคัญมากๆ แล้วคุณจะอยู่ในเกมกอล์ฟนี้ได้ แล้วบางทีกินคนหนุ่มๆด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะ เข้ามาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่ว่าผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันครับ ขอบคุณครับ